เรื่องราวในคลิปนี้เป็นการเดินทางมาเยือนกรุงเทพมหานคร ประเทศไทย ของสองพี่น้องชาวเกาหลีจากช่องพี่น้องนูรุงจิ ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องความกินเก่งและลุยๆ โดยทริปนี้พวกเธอตั้งใจจะมาสัมผัสบรรยากาศความเป็นไทย ทั้งอาหาร สตรีทฟู้ด และวิถีชีวิตผู้คน แต่แค่วันแรกก็เจอเรื่องตื่นเต้น และเรื่องราวสุดประทับใจที่ไม่คาดคิดอยู่มากมาย เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในเช้าวันแรกที่กรุงเทพ ทั้งคู่ก็ออกเดินทางด้วยความที่หิวมากด้วย พวกเขาตั้งเป้าจะไปร้านอาหารท้องถิ่นแถวที่พัก แต่ก่อนหน้านั้น ภารกิจสำคัญคือการกดเงินสดจากตู้ ATM ทว่าเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อแอปพลิเคชันธนาคารของพวกเธอไม่สามารถกดเงินแบบไม่ใช้บัตรได้ เนื่องจากระบบตรวจจับว่าเป็น IP จากต่างประเทศทำให้ไม่สามารถทำรายการได้ แม้จะพยายามติดต่อเจ้าหน้าที่และลองหลายวิธีแล้ว แต่ก็ยังไม่สำเร็จ ด้วยความหิวที่รอนานไม่ได้ พวกเธอจึงเดินหาร้านอาหาร และไปสะดุดตากับร้านก๋วยเตี๋ยวท้องถิ่น แต่ปัญหาคือทางร้านรับเฉพาะเงินสด และพวกเธอยังไม่มีเงินไทยติดตัวเลย แต่สิ่งที่น่าประทับใจก็เกิดขึ้น เมื่อเจ้าของร้านบอกให้พวกเธอไปนั่งกินก่อนได้เลย แล้วค่อยเอาเงินมาจ่ายวันหลัง หรือพรุ่งนี้ก็ได้ ความใจดีนี้ทำให้พวกเธอซาบซึ้งใจมาก ทั้งคู่สั่งเส้นหมี่ต้มยำและบะหมี่น้ำใสมาทาน รสชาติของน้ำซุปที่กลมกล่อม ลูกชิ้นปลาที่เด้งดึง และเกี๊ยวที่ไส้แน่นทำให้มื้อนี้เป็นมื้อที่อร่อยและประทับใจสุดๆ โดยเฉพาะต้มยำที่เผ็ดร้อนช่วยตัดเลี่ยนได้ดีเยี่ยม หลังจากกินเสร็จ พวกเธอก็สัญญาว่าจะกลับมาจ่ายเงินแน่นอน ซึ่งราคาก็ย่อมเยามาก ทั้งสองชามราคาเพียง 150 บาทเท่านั้น หลังจากเติมพลังแล้ว ภารกิจถัดมาคือการหาซื้อซิมการ์ด เพื่อให้ใช้อินเทอร์เน็ตได้คล่องตัวขึ้น พวกเธอเดินเข้าเซเว่นหลายสาขา จนในที่สุดก็ได้ซิมการ์ดสมใจ และสามารถกดเงินสดออกมาได้สำเร็จ ด้วยวิธีการสแกน QR Code ผ่านแอปพลิเคชันแลกเปลี่ยนเงินตราทำให้พวกเธอมีเงินสดติดตัว 5,000 บาท พร้อมที่จะลุยเที่ยวต่อ และเป้าหมายต่อไปคือห้างสรรพสินค้าไอคอนสยาม ระหว่างทางเดินไปห้าง พวกเธอตื่นตาตื่นใจกับสายไฟระโยงระยาง อันเป็นเอกลักษณ์ของกรุงเทพ และต้องปรับตัวกับการข้ามถนนที่รถวิ่งเลนซ้าย ซึ่งตรงกันข้ามกับที่เกาหลีเลย
ระหว่างที่เดินผ่านตรอกซอกซอย กลิ่นหอมของหมูปิ้งจากรถเข็นข้างทาง ก็ลอยออกมาจนต้องแวะซื้อมากินสองไม้ในราคาเพียง 20 บาท รสชาติหวานเค็มกำลังดี เนื้อนุ่มชุ่มฉ่ำทำเอาพวกเธอฟินกันสุดๆ แถมยังได้เจอกับเด็กน้อยในซอยที่น่ารักและเป็นมิตรอีกด้วย เมื่อมาถึงไอคอนสยาม ความอลังการของห้างทำให้พวกเธอตื่นตาตื่นใจ โดยเฉพาะโซนศูนย์อาหารที่จำลองตลาดน้ำและวิถีไทยมาไว้ในห้าง มีของกินและของที่ระลึกมากมาย พวกเธอบอกว่าที่นี่สมกับที่เป็นห้างสรรพสินค้าที่ฮอตที่สุดและคนมาเยอะมากจริงๆ เมื่อเดินเล่นไปเรื่อยๆ พวกเธอก็มาเห็นขนมไทยจำลองจิ๋วที่ทำออกมาได้เหมือนจริงมากๆ เมื่อพวกเธอเดินดูอาหารในศูนย์ พวกเธอบอกว่าหอยทอดราคาอยู่ที่ 150 บาท หรือประมาณ 6,800 วอน ส่วนเมนูซีฟู้ดเสียบไม้ ราคาอยู่ที่ประมาณ 100-200 บาท หรือประมาณ 4,500 ถึง 9,000 วอน ที่นี่มีบรรยากาศที่คึกคักตระการตามาก และยังมีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมไทยพื้นบ้านให้ชมกันอีกด้วย แม้จะทราบมาว่าศูนย์อาหารแห่งนี้ตั้งใจจำลองวิถีตลาดแบบดั้งเดิม แต่เมื่อได้สัมผัสจริง กลับให้ความรู้สึกผสมผสานเหมือนตลาดสมัยใหม่ในรูปแบบที่ลงตัวมากๆ
พวกเธอจึงตัดสินใจเดินข้ามไปยังฝั่งตรงข้าม เพื่อสำรวจห้าง ICS ที่อยู่ตรงข้ามไอคอนสยาม สามารถเดินเชื่อมถึงกันได้เลย พวกเธอบอกว่า ศูนย์อาหารในห้างไอคอนสยามนั้นมีราคาแพงกว่าตลาดทั่วไป แต่ถ้าเป็นในห้าง ICS นั้นจะมีฟู้ดคอร์ทที่ราคาประหยัดกว่า เมื่อพวกเธอไปถึงที่ศูนย์อาหารของห้าง ICS พวกเธอเลือกสั่งข้าวคลุกน้ำพริกกะปิที่มีปลาทูทอดตัวใหญ่มาให้ด้วย พร้อมกับชะอมชุบไข่ทอด และน้ำพริกผักต้ม ราคาเพียง 55-60 บาท ซึ่งคุ้มค่ามาก และยังได้สั่งไข่เจียวทรงเครื่องมากินเพิ่มอีกด้วย เมื่อพวกเธอได้ลิ้มลอง พวกเธอบอกว่ารสชาติของปลาทูทอดที่กรอบนอกนุ่มใน เนื้อแน่นไม่คาว กินคู่กับน้ำพริกที่รสจัดจ้าน เผ็ดร้อนแบบไทยแท้ ซึ่งเผ็ดมากสำหรับพวกเธอ ตัดรสด้วยผักต้มและไข่ทอดชะอม ถือเป็นมื้ออาหารที่ครบหมู่และรสชาติดีเยี่ยม เป็นรสชาติที่หาทานไม่ได้ในห้างหรูๆทั่วไป เมื่ออิ่มท้อง พวกเธอกลับมาที่ไอคอนสยามอีกครั้ง เพื่อขึ้นไปชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยาที่ชั้น 7 บรรยากาศยามเย็นที่พระอาทิตย์กำลังตกดิน ท้องฟ้าเปลี่ยนเป็นสีม่วงอมชมพู ตัดกับแสงไฟจากตึกสูงริมแม่น้ำ ซึ่งเป็นภาพที่สวยงามจับใจ พวกเธอนั่งชมการแสดงระบำสายน้ำพุที่ลานด้านหน้าห้าง สัมผัสลมเย็นๆ และความมีชีวิตชีวาของกรุงเทพในยามค่ำคืน และในขณะที่ขากลับจะไปอย่างที่พัก ความหิวยังไม่สิ้นสุด เมื่อพวกเธอเดินผ่านร้านขายไส้กรอกอีสาน กลิ่นหอมๆนั้นทำให้ต้องแวะซื้อมาลิ้มลอง พวกเธอบอกว่ามันมีรสชาติเปรี้ยวนิดๆ และมีกลิ่นเครื่องเทศและสมุนไพร ที่กินคู่กับพริกขี้หนูสดและขิงดอง ซึ่งเป็นรสชาติแปลกใหม่ที่พวกเธอไม่เคยลองมาก่อน แต่ก็ถูกปากอย่างน่าประหลาดจริงๆ ระหว่างที่กำลังเดินไปเรื่อยๆ พวกเธอยังได้พบกับแมวเจ้าถิ่น ที่นอนหลับปุ๋ยอยู่บนชั้นวางของในร้านขายของชำอย่างสบายใจ ไม่เกรงกลัวผู้คน ซึ่งเป็นภาพที่น่ารัก และเรียกรอยยิ้มให้กับพวกเธอได้เป็นอย่างดีเลย และก่อนที่จะเข้าที่พัก พวกเธอเดินผ่านแผงผลไม้ข้างทางในซอย และได้เจอกับลำไยที่เธออยากกิน ซึ่งเป็นราคาที่ถูกกว่าในห้างมาก ประมาณกิโลกรัมละ 60-70 บาท พวกเธอจึงไม่ลังเลที่จะซื้อกลับไปทานที่ห้องพักทันที และแม่ค้าก็ใจดี ให้ลองชิมลำไยอีกด้วย เธอบอกว่ามันเป็นรสชาติที่หวานฉ่ำอร่อย เหมือนที่เคยทานตอนไปกัมพูชาเมื่อ 15 ปีก่อนเลย นอกจากนี้พวกเธอยังแวะไปที่เซเว่นต่อ เพื่อซื้อขนมขบเคี้ยวอย่างข้าวตังหน้าหมูหยอง นมถั่วเหลือง และนมอัดเม็ดกลับไปรีวิวที่ห้องพักกันด้วย เมื่อมาถึงที่พักกันแล้ว ทั้งสองได้ชิมขนมที่ซื้อมา พวกเธอบอกว่า นมถั่วเหลืองรสชาติหวานหอม คล้ายน้ำเต้าหู้ผสมนม ส่วนนมอัดเม็ดนั้นมีรสหวานมันเหมือนนมผงอัดก้อน และข้าวตังหน้าหมูหยองที่กรอบอร่อย มีรสชาติคล้ายขนมข้าวพองของเกาหลี แต่มีรสหวานเค็มของหมูหยองเพิ่มเข้ามา พวกเธอบอกว่า วันแรกในกรุงเทพนั้นถึงแม้จะดูวุ่นวายอยู่บ้าง กับการจัดการเรื่องซิมการ์ด และตระเวนกดเงินสด แต่ก็เป็นวันที่น่าจดจำ มีความรู้สึกบางอย่างก่อตัวขึ้นในใจ ทั้งที่เพิ่งได้สัมผัสเมืองนี้เพียงแค่เศษเสี้ยวเวลา และยังไม่ได้เที่ยวชมอะไรมากมาย แต่กลับรู้สึกเสียดายที่หนึ่งวันผ่านไปไวเหลือเกิน เป็นช่วงเวลาที่รู้สึกคุ้มค่ามาก จนเริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไมใครๆถึงเลือกเดินทางมาที่กรุงเทพ ภายใต้ความเป็นมหานครที่ทันสมัย ที่นี่ยังคงซุกซ่อนความอบอุ่นและเสน่ห์อันเป็นเอกลักษณ์ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เอาไว้เสมอ ด้วยค่าครองชีพที่ย่อมเยาวกว่าเกาหลี บวกกับอาหารการกินที่มีให้เลือกสรรมากมาย แต่วันนี้ต้องบอกไว้ว่าช่างเป็นวันที่พิเศษจริงๆเลย บทสรุปและข้อคิดจากเรื่องราวในคลิปที่เดินทางวันแรกในกรุงเทพของสองพี่น้องชาวเกาหลีนี้ สะท้อนให้เห็นถึงเสน่ห์ของประเทศไทยที่ไม่ได้อยู่แค่สถานที่ท่องเที่ยวสวยงาม แต่อยู่ที่น้ำใจของผู้คน โดยความไว้วางใจและน้ำใจจากเหตุการณ์ที่ร้านก๋วยเตี๋ยว เป็นเครื่องพิสูจน์ที่ชัดเจนที่สุด แม้จะเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติที่ไม่เคยเห็นหน้า แต่เจ้าของร้านกลับไว้ใจให้ทานก่อน แล้วค่อยแวะมาจ่ายที่หลังบ้าน ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นี้คือเสน่ห์ที่หาซื้อไม่ได้ และสร้างความประทับใจได้อย่างไม่รู้ลืม ซึ่งเรื่องราวภายในคลิปนี้แสดงให้เห็นถึงไม่ว่าเมืองจะเจริญหรือใหญ่โตแค่ไหน สิ่งที่ทำให้เมืองนั้นน่าอยู่และน่าจดจำที่สุดก็คือ รอยยิ้มและความใจดีของผู้คนนั่นเอง